ข่าวสั่น Apple กำลังเตรียมเปลี่ยนแปลงโลกแล็ปท็อปอย่างสิ้นเชิงโดยการนำเทคโนโลยีจอทัชสกรีนมาใช้กับ MacBook Pro รุ่นใหม่ในขณะที่แบรนด์เทคโนโลยีอื่นๆ เช่น Samsung และ Microsoft เริ่มนำเทคโนโลยีนี้มาใช้กับแล็ปท็อประดับไฮเอนด์บ้างแล้ว แต่ทำไม Apple ถึงเลือกรอจนถึงปี 2026 และนี่คือจุดที่สร้างความถกเถียง หลายคนอาจคิดว่า Apple ช้ากว่าคู่แข่งแต่อาจเป็นเพราะพวกเขากำลังพัฒนาเทคโนโลยีจอ OLED ที่จะผสมผสานความละเอียดสูงกับประสบการณ์การสัมผัสที่ราบรื่นมากขึ้น ซึ่งจะถูกผลิตโดย Samsung Display และใช้เทคโนโลยี On-Cell Touch ที่ทันสมัย ซึ่งจะทำให้ MacBook Pro รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งก้าวกระโดดในโลกแล็ปท็อป แต่ที่น่าสนใจคือ Apple ไม่ได้แค่เพิ่มจอทัชสกรีนเข้าไปแต่พวกเขายังเห็นโอกาสในการผสมผสานการใช้งานระหว่าง MacBook Pro และ iPad เข้าด้วยกัน ซึ่งอาจทำให้ผู้ใช้มีประสบการณ์การใช้งานที่หลากหลายและสะดวกสบายมากขึ้น แต่คำถามที่น่าสนใจคือการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลต่อยอดจำหน่าย iPad อย่างไร คุณคิดว่า Apple กำลังทำอะไรกับสินค้าของพวกเขา นอกจากนี้ยังมีข่าวดีสำหรับผู้ที่ต้องการ MacBook ระดับเริ่มต้นโดย Apple กำลังเตรียมเปิดตัว MacBook รุ่นใหม่ที่มีชิปเซ็ต Apple A18 Pro เหมือนกับ iPhone 16 Pro และ iPhone 16 Pro Max แต่จะมีราคาประมาณ 22,300 บาท เท่ากับราคาที่ถูกลงมาก และอาจเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้ที่ต้องการแล็ปท็อปที่มีประสิทธิภาพแต่ไม่ต้องการจอทัชสกรีน ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวในปี 2027 และอาจมีจอทัชสกรีนในรุ่นต่อไปก็เป็นได้ ดังนั้นคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงนี้ของ Apple คุณคิดว่าจอทัชสกรีนจะเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับแล็ปท็อปในอนาคตหรือไม่ ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในการแสดงความคิดเห็นเพื่อพูดคุยกันเพิ่มเติม